ช่วงนี้มันก็จะเยอะมากหน่อยนะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด ไก่มันจะราคาถูก โลละหกสิบห้า แม่ก็เลยไม่ขาย มันก็จะเยอะแบบนี้ ปกติเคยขึ้นโลละร้อย ตอนนี้เหลือโลละหกห้า แม่ แม่ก็เลยไม่ขาย เสียดายไก่ ใครสนใจอยากได้ก็โทรมาได้นะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง ห้า เจ็ด ใครจะอยากซื้อไปเลี้ยงก็ สนใจก็โทรทักมาได้ ขายตัวละหนึ่งร้อยบาท ไก่วัยรุ่น อยู่บ้านประสิทธนูหมู่หก ตำบลสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ใครสนใจก็ทักมาได้ โทรทักมาได้ตามเบอร์โทรที่ให้ให้ ไว้ก่อนหน้านี้เมื่อกี้ นั่นแม่มาแล้ว เพิ่งไล่ควายกลับมาจากนา ไงไงตัวเอง เยอะเวอร์ ถึงมั้งสองร้อยตัว ทั้งลูกไก่แม่ไก่ไก่วัยรุ่น โบวี่ โบวี่ หมาชื่อน่ารักมากชื่อโบวี่ นี่คือน้องหมาตัวดื้อชอบไล่กัดกินลูกไก่ โดนตีทุกวันเลย ต้องเจ็บตัวทุกวัน ถ้าไม่เข็ดก็จะโดนตีทุกวัน วันนี้ก็ไปแอบกินลูกไก่เน่ามา เจอคาตาเลย โดนตีจนน่วม นั่นยังดื้ออีกไล่กัดไก่อีก โดนตีเดี๋ยวนี้แหละ ให้กินหมดเกือบหนึ่งครุปูน ไม่อิ่มไก่ อย่างนี้แหละเลี้ยงเยอะ แม่ไม่ยอมจับขายสักที กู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  มีหลากหลายสี มีสีดำ สีแดง มีสีขี้เถ้า มีตัวด่าง ส่วนมากคนที่มาซื้อจะชอบ ซื้อพวก ไก่วัยรุ่นตัวเมียที่ ขาเหลืองๆเขาเอาไปทำแม่พันธุ์ ขาสีเหลืองๆ ส่วนขาสีดำๆขาสีเขียว เขียวๆออกเขียวๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยสวย เขาก็จะไม่ค่อยเอา คนที่มาซื้อเขาชอบไก่ขาสีเหลืองมากกว่า จะออกสีเหลืองๆทองๆ สีเหลืองขมิ้น ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาดุก อันนี้เลี้ยงปลาดุกอุย พันห้าร้อยตัว เพิ่งปล่อยไปตัวละบาท เดี๋ยวจะเอาอาหารโปรยให้ดู สักหนึ่งกรัม
คือน้ำบ้านเธอตรงทางที่เขาอยู่ แทนที่รถ
เออ ก็เลยใจกู